กระโดดแบบแงกแงกเลย แม่ดูบุคลิกพ่อมันนะ แงกมือแก้ว
เดี๋ยวมันกัดเอาลูก เดี๋ยวกัดเอาโอ้โอ้ ไปดูสิ เอาเท้าแม่ไปทำไมคะลูก เอาเท้าไว้ เออ แม่ยังไม่ใส่ แม่ยังไม่ใส่ เอาไว้ดูสิไอ้โชคมันกัดเท้าแม่เห็นไหมโชคชัยกัดเท้าแม่อะ เอาวางเลยลูก เอาวางค่ะ เอาวาง เอาวาง ไปไหน ไปไหน
แม่เดี๋ยวโชคมา
เดี๋ยวโชคกัดตูด มานี่ลูก เร็ว มามามาเร็ว เร็วเร็ว น้ำก็นั่นเนี่ยก็โชคกินน้ำ โชคกินน้ำเออ เดี๋ยวได้อาบน้ำกัน อาบน้ำนอนไหมคะ กู้กู้กู้เหรอ
พ่อมันขึ้นยัง